ขี้เป็นพืชเป็นไฟเลย
ครับเป็นไฟอีหลีเด้อพ่อ
ห่วย คือขยะเปียกนี่สามารถที่เอาเฮ็ดแก๊สได้เบิดอาหารการกินยกเว้นดูกจะเอาไปใส่เพราะว่าเขาย่อยสลายบ่ได้ดูกนั่นม้วนอื่นนี่ใส่ได้เบิดนี่ใบไม้ใบหญ้านี่ได้เบิดนี่เป็นแก๊สเบิดธรรมชาตินี่มันปรุงแต่งให้เฮาได้เพียงแต่คนเฮานั่นไปทำลายธรรมชาติแล้วก็ธรรมชาติมันก็กลับมาทำลายเฮาคู่มื้อนี่เห็นบ่นี่คืออยู่นี่เลาะอยู่เบิดมื้อก็บ่ฮ้อนว้ายมองเงินก็ฮ้อนจะตายอยู่นี่นอนอยู่ไสก็ได้นี่ <laughs> โอ้ยสบายหลาย และสถานที่นี่บ่มีหน่วยงานราชการทางไหนหรอกอันที่มาสนับสนุนนั่นเฮ็ดด้วยแรงของตัวเองเฮ็ดด้วยเงินของตัวเองแล้วก็ที่เฮ็ดมานี่ก็คิดว่าได้ดีกว่าพวกที่เอาเงินรัฐบาลมาเฮ็ดอยู่นี่สามารถที่เฮ็ดได้ทุกสิ่งทุกอย่างก็บ่ได้อาศัยงบจากทางการหน่วยงานต่างๆก็เคยเชิญมาแต่ว่าหน่วยงานบ่กล้ามาก็บ่รู้จักว่าย่านอีหยังหรือย่านพี่น้องเฮาได้อยู่ได้กินบ่พวกหมู่นี่น่ะเอาบ่ว่ารัฐบาลชุดใดประชาชนนี่ล่อแบมือรับจากเงินรัฐบาลประชาชนนี่บ่เป็นตัวของตัวเองเอานี่ล่ะจังว่าประเทศไทยนี่ผมว่านี่ถ้าแม่นผมนะพี่น้องเฮานี่บ่ต้องอันไปซื้อแก๊สเขาใส่เฮ็ดใส่เองเลยระดับโรงงานอุตสาหกรรมนี่ตัดหนีเลยอันน้ำมันเอามาสุดเครื่องอยู่ในโรงงานเจ้าของสามารถที่เฮ็ดแก๊สนี่สามารถเอาไปสุดเครื่องของตัวเองได้แล้วก็เฮ็ดแบบบ่ให้เห็นบ่เลยสิฝังไว้ในที่ดินนี่ต่อตั้งแต่อันแก๊สขึ้นมาใส่เปิดใส่เปิดไปได้เปิดได้เบิดแล้วแก๊สที่ผมเฮ็ดนี่คำว่าระเบิดนี่บ่ต้องถามคำว่าระเบิดบ่มีระบบมันต่างกันการออกแบบนี่ด็อกเตอร์มาจากวิทยาลัยมหาสารคามนี่ยกโป้เลยมาถามเอาด็อกเตอร์ถามว่าจังไงโอ้ยพอทองสุขอนุญาตเด้อเพิ่นว่าขอถามเนี่ยเพิ่นว่าสิถามหยังล่ะอาจารย์อันพอทองสุขอันเฮียนจบหยังนอเพิ่นว่าห่วยตั้งแต่ป สี่ผมก็เอาลักหัวได้แหลกออกว่า <laughs> โอ้ยว่าสันด็อกเตอร์ยอมมาเด้อเพิ่นว่าคิดได้จังไดก็ได้เฮ็ดแก๊สเฮ็ดม่วนหมู่นี่เอาทั้งที่อาจารย์สถานที่ของผมนี่ผมออกแบบสิบ่คือไผทุกคนเห็นว่าเบิ่งเอาได้เอาผลงานวัดกันเลยแต่ในรอบปีนี่เอาอยู่นี่มันเป็นยังไงฉะนั้นคนเฮาเฮ็ดหยังก็สร้างถ้าบ่เชื่อมั่นในตัวเองนี่ไปบ่ได้ไปบ่รอดตั้งแต่อยู่อินเดียเขาก็ยังบินมาฮอดมาเบิ่งงานไปเบิ่งอยู่ในสมุทรเยี่ยมก็ได้ว่ามันได้ไสแน่ฝรั่งญี่ปุ่นว่าเบิดแต่ว่าคนไทยเฮาอยู่นำกันนี่เอาหน่วยงานต่างๆเป็นหยังล่ะคือเขาบ่อยากเอาสิ่งเรานี่สิ่งที่มันดีๆนี่ไปเสนอให้พี่ให้น้องเขาเอาโอ้ยไปปรับใส่นี่โครงการต่างๆนี่คืออย่างพวกแก๊สพวกหยังนี่หน่วยงานราชการว่าให้ไปจดลิขสิทธิ์บ่จดเพราะว่าอยากให้คนเขามาศึกษาอยากให้คนเขามาเรียนรู้ถ้าไปจดลิขสิทธิ์นี่ถ้าบ่ได้รับอนุญาตจากเขาเขาก็เฮ็ดบ่ได้พวกจดลิขสิทธิ์บ่แม่นหยังหวังประโยชน์เข้าตัวเจ้าของเองแบบบ่นั่นนี่เดี๋ยวไอ้สิอธิบายให้ฟังบ่นี่มองเติมมูลสัตว์นี่เติมขี้วัวขี้ควายนี่นี่เติมลงนี่นี่เติมลงก็คือตัวนี้นี่มองเติมตั้งท่อนี่ก็วัดจากพื้นขึ้นมาสี่สิบเซนนี่ว่างท่อตัวนี้บันบ่อล้นนี่ก็ตั้งระดับเดียวกันสี่สิบเซนก็จ่อเข้าก้นบ่อล้นคือตัวนั้นตัวนี้ก็มองเฮาเอาแก๊สขึ้นไปใส่คือตัวนี้นี่นี่มันเป็นบ่อมักบ่อใหญ่ตัวนี้กว้างสองเมตรลึกสองเมตรเห็นบ่กว้างสองเห็นบ่ที่เอาแก๊สขึ้นมาใส่ก็คือตัวนี้ เปิดแค่นี้มันก็พอแล้ว อันนี้ ว้ายแต่แค่แค่นี้ก็ยัง <laughs> เมื่อนั้นก็ให้หมอหน้ามาเขาก็มาถ่ายทำพอดีค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้านเอาเหลือเขาได้จังเป็นของเฮาบางบางเดือนนี่บ่เหลือติดลบก็มีฉะนั้นคนที่ทุกข์กว่าคนมันจะผูกคอตายบ่ยิ่งโตตายแม่นบ่ล่ะก็ย้อนว่าเฮาบ่ออกศึกษาผู้เขามีความรู้ที่แจกเฮาอึดขอให้ฮู้ว่าถ้าโตเองทุกข์อย่าไปเฝ้ามันไว้หนีจากมันไกลๆหนีมื้อนี้ได้มื้อนี้เงินถ้าเฝ้าอยู่ห่างก็ทุกข์อยู่บัดปีเลย
ภาครัฐไม่สนใจมองข้ามถ้าภาครัฐสนใจเขาก็จะมารวมกลุ่มหรือว่ามาดูงานแล้วก็ไปทำมันก็เป็นจริงเป็นจังขึ้นมาคืออย่างลูกๆเห็นนี่แหละหรือว่าอะไรนะมีขี้เนี่ยก็ทำเอาไปให้พี่น้องใช้มันก็ลดค่าใช้จ่ายก็พ่อนี่ถ้าใกล้ตัวนะเฉพาะครอบครัวเดือนละยี่สิบบาทเดือนละยี่สิบบาทนี่หน่วยงานเทศบาลหรือว่าอบตเก็บไม่มีที่ที่ทิ้งขยะก็ไปจ้างเขาทิ้งที่อุบลปัญหาขยะเรื่องขยะนี่มันใหญ่แต่ครอบครัวนี่มันไม่ใหญ่หรอกไม่ใหญ่คือหมายความว่าเราเสียภาษีให้ภาคท้องถิ่นแล้วก็หน่วยงานท้องถิ่นนะเสียภาษียี่สิบบาทขยะพ่อนี่ก็เก็บรวมกันมันก็ขึ้นอยู่กับเรานะถ้าขยะมันจะเป็นระเบียบก็ขึ้นอยู่กับเราเหมือนกันอำเภอเดชหรือว่าหน่วยงานใหญ่นี่ที่ทิ้งขยะไม่มีคือหน่วยงานเนี่ยมันไม่สนใจอย่างอย่างของลุงทองสุขนี่ถ้าหน่วยงานสนใจนะลูกก็รู้ว่าถ้าหน่วยงานหลักๆรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานใหญ่มามาสนใจนะเอาไปใช้ลดค่าใช้จ่ายก็นั่นแหละหน่วยงานเอาไปทิ้งที่อุบลนะก็มันทุกตลาดนั่นแหละเรื่องขยะนี่เขาเจ้าก็มีถังรองรับให้เราทิ้งอยู่แล้วที่ตลาดก็มีถังรองรับถ้าถ้าบริเวณไหนไม่มีถังรองรับนะมันก็จะเกลื่อนกลาดไปด้วยขยะนั่นแหละก็ถ้าถังไม่ดีนะถ้าถังรองรับขยะไม่ดีกระจายเต็มตลาดอย่างนี้เนี่ยก็อยากให้หน่วยงานนั่นแหละมาศึกษาที่คุณลุงทองสุขเนี่ยมาดูหน่อยที่อำเภอเดชหรือว่าอุบลใกล้ตัวนี่มันมีของดีอยู่แล้วมันมีพ่อลุงทองสุขเราทำเป็นตัวอย่างอยู่แล้วงบประมาณแต่ละปีนะหน่วยงานเจ้านะอบตเทศบาลบอกงบประมาณมีไปดูงานแต่ละปีรถทัวร์คันละเท่าไหร่เจ็ดหมื่นแปดหมื่นสิบคันเก้าคันไปดูงานไปแล้วไม่ทำไปดูอย่างมาก็ไม่ทำนั่นก็ฟุ่มเฟือยช่วงพ่อเป็นประธานชุมชนนะไม่ค่อยไปกับเขาหรอกไปแล้วไม่ไม่ทำว่าสิว่านะไปเที่ยวไปศึกษาดูงานไปเที่ยวเฉยๆมันก็เปลืองงบไปเฉยๆยังขยะอันนี้ปัญหาใหญ่ในประเทศหรือว่าในอำเภอยังไม่แก้ไม่ตก <laughs> แก้ไม่ได้งบประมาณไปใช้แบบอื่นๆนะแบบสบายๆสนุกสนุกเท่านั้นเองแทนที่จะเอามาเออจัดขยะหน่วยงานใหญ่ก็ประชุมนะเรื่องขยะเราไม่มีที่ทิ้งก็ประชุมว่าจะชื่อมองนั่นมองนี้ไม่เห็นชื่อที่ทีแต่เอางบไปเที่ยวไร้ประโยชน์เฉยๆนะ